กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ห้าสิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนตอนที่สาม บทที่สิบเอ็ด บทสวด มังคลสุตตังอเสวนาจะพาลนังปณิตานะจะเสวนาจะปูชาจะปูชนียนังเอตังพุทธมังปฏิรูปา เจสะวาโสจะบุเพจะกตาปุญญาตะกตาสัมมาปณิติจะเอตัมมังมุตตมัง ภาหุสจะ สิปัจจะวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังตาฐานัสสะสังฆโห อนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังมุตตมังทานัจจะธรรมจริยาจายากันจาสังฆโหอนาจติกัมมานิเอตัมมังมุตตมัง อารติวิรติปปามัจจปนาจะสัญญโมปาลโถจะวสุ เอตัมมังมุตตมังอาโวไดวโกจัตุติเทจัตุยากาลเนธรรมะนังเอตัมมังมุตตมัง ขันติยโสวะสาระวะตาสนังอานาสนังเอตัมมังมุตตมัง ตโปจะพมนิยาติสานะสนังนิวาตยาจะเอตัมมังมุตตมัง พุทธัสสะละโกวิหิตาละเกวิหิระหิระวิหิระหิระนังเอตัมมังมุตตมังธัมมะวิจาสันตโหติกเตเรสังวะมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตพระจิวิติอิตามาวหุลังวาสัง ลักเกสุวาทัสสะอิตังนะโม สมังอันติกถาเทนะอิสัมปิเตรัตนังวณิตังอิเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ชยังวรกังอัตมังอนิตังอัตนังวิเมตตังเต นะเตนะธรรมะนะสมันติกติตังธัมเม รัตนังวณิตังเอนะสเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธะติโสปริวเรโยสัทธานังติ มโนธรรมาทินาเทนะสโมนะวิชติอิตัมปิธัมเมรัตนังวณิตังอิเตนะสเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาตาตตังอุตตาสติตังติเอตานิกตาอิโรริเสตติทักขิเนยะเสติตตาริวกาเทสุทินานิมามาปิอิตัมปิสังเกตนังวณิตังอิเตนะสเจนะสุวัติโหตุ เจสุปายุขมานาไลนะมหิโร โนโคตะ มัสสาสานัมปิเตปันติปตาสนังวิหันติธามุทานิพุติสามาธัมปิสังเกตนังวณิตังอิเตนะสเจนะสุวัติโหตุ จีนังวรุณังเนวังนันติสัพพวังวิจาริเกอริสเนนิจาอวิรุหิตันตานะพันติติหิตาสตาสวิธิโส อิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังอเทนะสเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมสวรรค์ ตาเอวะยาติโตสสาอิสะปดาตาทัสสะโพจังสัญญาสิโนเทวะเทโวนะขันธปโนนะโนโสนะสารุณาติตังจังติตังสระ สูปสาทัตุโน สี่บทสวดเพลสุตภาติตามิทังเตนะภวารตาสสาหารเตสัมมาสัมพุทธะเตเต เอตาตุเหมานุสเวนะมาปะรับปะระสามาริยายมาริกาสัมปทานามาเอริตุมานายะเก หะเหนะมาอากาวะระยิตเกนาริตาริตายามาภพารูปะตายามาสมโน โนหรุตายาเรเรระยาภิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสัมปทาอิเมธัมมาวิชาอิเตอิเมธัมมาสัมปทามิทาสิตาสุขาอนิตาเกตุเมเหวัญญาตาเมเมอัตตานามะเตอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมานาเตอิเมวิสุปติอิเมธัมมาสัมปทาสัมปตินาเยสุขายะสัมปติ อัฏฐตุเมเหอุมาปจาวิชาเยขติ ห้าบทสวด อุปาณิยสูตรอุปาณิยติยิวะปะเปยุนุนาติสันติกายาอิตังมนาติสังยังโหปนิยากิยานะสุขาวหานิอุปาณิยติยติปะตังยังอุนาติสตินานาอิตัมมะ ยังมะนังวิกาโนโลกังมีเกยโตโตตะเยนะสมโมวะเยสุตาเจตสาตังเตเวสังสายโสติ ยังชิวามโนปกาโลติปุตังโมเอภาปติธรรมจริงนโมทุจโนสุขาวะหะอิโนสเกมะเตเวติธรรมจิงสัพเพเกนะวิตติ ยถาปัญญายาปัสสติอนามิติสุเขเอสุโขสุติยาตเปสตาสุขาติยถาปัญญาสติสุเขวิติสุเขเสมโขยุยาตเมมนาสติเตติยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิมิติทุเขเสมโขสุวิตุยา ตรวจแล้วไม่ครับ มาปันนากตามิเจริยาตุภะคะวะจานาอิรายังเรสุชานัง พาหุเวสานังยันติภมะนิงปะนิจาวานานิสุสมนานังยันตติเสนัง โอหานังเอมังเตนังตโนตนังเตนังตนะมะคะปะระภุขาวมุตติโยจะพุทธาสัมปันตะคะตานังโตสัจติอริยสัจจังสัมปัง ปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขาปมุตตังทุกขาตตติกังเนตังนุปะทุกขุปสามาวินัง เอตังโขสนังเอมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรณะกัปปะสัมปพุทธาวมุตติ สิบเจ็ดเบิดพระเวทคาถาเอตังมะนังเรติกเตนะจัง อนาคาบุคคลนั้นกำลังรู้แล้วนามาไม่ถึงยะตาติตังมเหระนะอัปปันจานาคตังสิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นไปแล้วสิ่งนั้นยังมาไม่ถึงนั้นเป็นยังมาไม่ถึงปัจจุบันมันน่าจะโยธัมมันตัตตาวิปัสสติอสังนิรังอสังปังตังวิยามาหุโรโลเย บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันยังไงไม่ก่อนแก่นั้นนั้นบุคคลนั้นเจริญอันเนื่องโดยโปร่งเถิด ยันเทวกิจจามาสัมปะโกชามะนังสุเวถึง พึงความเพียรเสียแล้วนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง อานิโนตงเนมหาเสนีปัจจุ อาเพราะว่าความผัดเพียรแต่พระเจ้าผู้เป็นสารใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังอาเมเหยปิตติตังเทวจาราสันโตที่เตมุติเนมุนิสงบย่อมได้บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ความเพียรไม่เกียจคร้านกลางคืนแบบเวลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการอย่างนี้แล แปดบทสวดที่นั่งแปลชราธโมวิชรานะจะโตเรามีความมันพ้นจากความไม่ได้พยามาโนจิตานิโนเรามีความเจ็บไข้เป็นมาแต่พวกเราใช้ไม่ได้มรณะโมหิมรณะอิโตเรามีความตายเป็นธรรมดาแต่พวกเราตายไม่ได้ สัพเพอิเมวิยาอิเมหินะพังนะโมเราจะเว้นต่างๆหรือความสังของเราทั้งหลายทั้งปวงกัมมังโลหิกัมมันโตพยาอิกัมมันโตโตยาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้อาศัยกรรมเราถือเรื่องราวกรรมทางสันโตอภิสมีเราทำกรรมมันใดไว้มันต่างๆระยะหนึ่งเราไปเอวังอเมหิต่างๆต่างๆพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดสิบเก้าบทสวดวิญญาณคาถาทุกขัมปัจจาจาริทุกขาวิยปัตตายิปยาโสกปัตตายิโสกาโหตุสัพเพวิปานิโยสัพพะเหมิสัพพะทานิยาสตังสัพเพนิยานิโยมันตุสัพเพปฏิกิยาเลนังวัฏสัตยาละคันโตสัตตาภวังนิโยตุอาจารย์สุตตาสัพเพพุทธาพุทธตาวิญญาณังติรังนันเจเตนะสังฆมาเนโส ยี่สิบบทตอนนี้คาถาเอตาวะตาวิหารนีตุเปกเรมกิตเรไสไสกามาเรระมัตุสาโสตังโมตัสสะหัมไสไสหังสาโสสามิกาเรเสสาสามาจานิกายจราธรรมนุตาสุจานุปริเตหุปจาเยปิยนานาสนังสุสีชาแต่มโนปฏิเตธรรมนุทุขันติสัมโตตเอง อาตุจิรังระยังธัมโมธรรมสนังจุกาสังโฆสนังสุจังวิจาจาสังฆานุราธัมโมตนเทสีธรรมจาริโนสุจังวิมาเนติธัมเมริยเตยี่สิบบทคาถาแปลพุทธันติตากสาปยานิตาเงเรสะโหติสวาลาเกขอสัตว์ทั้งหลายมีจุติมาจงมีส่วนบุญของข้าพเจ้าวันนี้คนหนึ่งข้าพเจ้าทำแล้วเยปิยาวุวาวันตามหังอัตตาวิสุทธิกามิจาวิลาวาตเต สาวริโนคืนจนต่อใจที่รักบุคคลที่มีบรรดาบิดาข้าพเจ้าต้นนี้ก็เห็นและไม่เห็นและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกลางสันตาติโลกสมิงทุปามาจะโลหิกาปัจจวัตุลาโคโลโลวา ใครมีเวรกันนั้นอยู่ในโลกสามสี่ห้าสามสี่หนึ่งหนึ่งเพียรร้อยใหญ่ยาตังเยปณิเมมุตานันตุสันตังเตจานัมมะนันติเทวาสันเตนิเรติยุงจันเราได้ได้กำหนดบุญพระเจ้าแล้วแต่ในยังไม่เกิดเกิดเราไม่ถ้าเป็นบุญพระเจ้าของขอเทพจึงเกิดแก่สัตว์เหล่านั้นพยาดินานะวิรังโนทนาหิสัมเปวิราอิตาโหตุยนาสุขายุโนเอตัมมะกยาปโมตุเสสาอิตาสุขา เหตุเพราะเหตุคือพระราบุญทั้งหลายพระเจ้าแล้วขอสัตว์ทั้งปว นาบุญเกิดแล้วจงแสนเกิดความหวังที่เราขาดจงสำเร็จเถิด ด้วยด้วยความเพียรด้วยความที่สามที่สองให้บุญนาและใจและยานนสุรฤทธิ์และคาถาเหล่านี้ขอพระสุทธิเกิดแก่เจ้าของตัวลงแห่งปวงขอเจ้าจงรู้ตามความที่เราหลายพระพุทธศาสนาจุลรัตน์ตรงนี้เราพระพุทธเจ้าวัตถุไอรีพินาศพระมนุษย์เกิดเมื่อบวรนี้เราสร้างขึ้นมาเป็นสร้างขึ้นลงเก็บเพื่อพัฒนาเป็นที่สังคมให้รักษาตรงได้สุขการเถิดสาธุ